สวัสดีครับ วันนี้บอมกับน้ำพามา คาเฟ่อีกแล้ว แต่ตอนนี้เป็นชมปลาคาเฟ่นะ คาเฟ่ที่จันทบุรี มาก็อยู่แถวเกาะปริดนะครับเออเดินขับมาเรื่อยกับถนนบูรพาชนอาทิตย์เนาะมันอยู่ข้างถนนเลย เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ ชมปลาคาเฟ่อุ้ยเหมือนฝนจะตกเลย นี่นะมันอยู่ข้างถนนแบบนี้เลยอะ เดี๋ยวน้ำมันก็จะลงมาฮะ เราเราแต่ว่าบรรยากาศร้อนนะ ตอนแรกคิดว่าฝนจะตก อืม แต่ว่าบรรยากาศร้อนอีกแล้ว เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะ ปลาเยอะ ปลาเขาบอกว่าปลาเยอะนะ ถ้าเราแบบมันมีเขามีอาหารขายครับ แล้วปลา เยอะ ต้องลองไปดู เดี๋ยวเราไป ซื้อกาแฟกินกันไป ตามมาครับ โอ้ยตอนนั้นแม่งไอ้นั่นมันปูด
อ้าว แล้วไม่ขยับเหรอ
ไม่อยากหรอกมันลอยอยู่อะ แล้วตัวน้ำอะไร
เดี๋ยวไปดูเอง
นี่ครับ ไปเข้าข้างในนะ
เข้าไปข้างในก่อน เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารก่อนนะคะ
ใช่
เดี๋ยวค่อยเจอกันค่ะ
อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ เขาจะมีโซนเอ่อ indoor กับ outdoor เนาะ indoor ก็จะเป็นมีแบบว่าก็อยู่ในคาเฟ่เขามีเพลงให้ฟังแล้วก็มีแอร์อะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้อากาศข้างนอกค่อนข้างร้อนนะคะ เราก็เลยเออเดี๋ยวนั่งทานกาแฟทานอะไรในนี้ก่อน
เออปกติอะ มามันจะมีแต่คนนั่งเลยไง ครั้งก่อนที่มาก็มันเต็มห้องแอร์ก็ไปนั่งอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวจะให้อาหารปลาด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูนะว่าปลามันมีแบบแบบเยอะมากอาหารปลาสองแถมหนึ่ง เท่าไหร่วะ
ช่วงนี้นะคะ มันขวดละยี่สิบบาท โปรโมชั่นเขาก็จะมีเรื่อยๆของเขาไป ตอนนี้ซื้อหนึ่งร้อยบาทได้แปดขวดนะคะ
เออหมายถึงว่าหนึ่งร้อยบาทขวดละยี่สิบก็ได้ห้าดิแต่ว่าตรงนี้ให้แปดอ๋อ
อ่า อ่า ก็ปกติอะถ้าสองขวดเขาแถมหนึ่งใช่ไหม ถ้าห้าขวดแถมเท่าไหร่ ถ้าหกขวดแถมสามอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้องซื้อถึงหกตอนนี้กาแฟเรามาแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ๋ออันนี้ชาพีช
ใช่ ลาเต้สูตรที่นี่นะคะเขาจะไม่เหมือนสูตรที่บ้านเราเนาะถ้าเกิดว่าเป็นหวานธรรมดาเนี่ยเขาก็จะมีเป็นพวกใส่น้ำตาลเป็นไซรัปเฉยๆแต่ถ้าเราสั่งหวานมันเนี่ยตามสไตล์บ้านเราเนี่ยก็คือจะเป็นพวกนมข้น Coffee-mate นมจืดนี่จะเป็นประมาณนี้ นี่ส่วนของน้ำก็คือชาพีช อ่าแล้วก็เรามีของเขามีเอ่อเบเกอรี่ด้วยนะคะมีเป็นเค้ก honey toast แล้วก็วัฟเฟิลนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมารอดูวัฟเฟิลกันต่อค่ะ
มาแล้ว อืม ตัวนี้คือที่เราสั่งนะฮะ เป็น honey toast เนาะ ดูดิ เอามาจัดการครับ
ว้าว
โอ้ย เฮ้ยทำไมมันไม่โฟกัสอ่ะเออเนี่ยเห็นไหมขนมปังเงินแผ่นนะตัวนี้ขนมปังที่เขาให้ปลานะครับ เปล่าเปล่าหยอก เนี่ยเอาตัว
นี่ก็คือ
คือ
honey toast นะคะ ไอศครีมวานิลา
ก็คือตัวนี้จะโรย
แล้วก็หัววิปครีมใช่ อันนี้คือน้ำผึ้งนะคะ เอายัง
เอาละ อืม
ยัง
ผลไม้ ที่จริงเขาไม่ชอบนะน้ำอ่ะเออแต่ผมกินไงผมไปไหนผมก็กินจนเขาก็ต้องกินด้วยอ่ะ
หวานมาก
เออ อืม
ขอไปกินก่อน
เอาอีกแล้วครับคือผมบอกแล้วว่าถ้ากินแก้วมังกรอ่ะต้องเอาเม็ดออก ผมไม่กิน อืม
<laughs> ก็อย่ากินเลย
เห็นไหม มันมีแก้วมังกรมาด้วยอ่ะเออโอเคครับ เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะ อืม สวยงาม
นี่นะคะจะรับประทานแล้วนะคะทุกคน
พอดมอย่างเดียว ทีนี้ผมจะลองมันนะ
ถ้าเรื่องของหวานต้อง ล่อยเขานะคะคราวนี้ น่าจะได้รับมรดกจากคุณแม่นะคะ ก็คือความดันเบาหวานนะคะ
เบาหวิวอ่ะ อืม
เป็นไง
อ่า ต้องรีบกินอ่ะ
อ่า
อืมอ่ะตัวกินมากประมาณเนี้ย
ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรารีบกินแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปให้อาหารปลากัน เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศตอนให้อาหารปลามาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ขออนุญาตไปรับประทานก่อนค่ะ
เราก็จะไปให้อาหารปลากันแล้วนะคะทุกคน
แต่แต่ตรงนี้ไม่อยากมานี่หรอ เนี่ย คือเหมือนมันมันรู้อะว่า ว่าเรากำลังจะให้มันอะ ครับก็คือ เป็นปลาคราฟ เนี่ยผม
ปลาอะไรนะ
ปลาคราฟ
ปลาผู้พอเหรอ
ใช่ ตามนั้น เนี่ยครับ คอยดูนะ เห็นไหม คือเยอะนะ แม่ง แม่งกินกันเองก็มีนะ เห็นไหม แป๊บเดียวหมดแล้ว ก็คือสิบขวดก็ไม่พอครับวันเนี้ย นะครับ เยอะเยอะ ตอนนี้ก็มีโปรก็คือซื้อสองขวด แถมหนึ่งนะร้อยหนึ่งเอาไปเลยแปดขวด
เออ น่าจะเอามาร้อยหนึ่ง
หรือว่าเพิ่มได้ป่าวะ
ไม่ได้แล้วเขาออกไปเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ออก ผมเพิ่มเป็นร้อยหนึ่งไม่เอาเอาแค่นี้ เหลืออีกสองครับมา ตัวให้นะ ไม่ต้อง stop ต่อเลย อ่า ไม่ต้องลงไปกับมันนะ เอาให้มันก็พอ
ไม่ เดี๋ยวน้ำก็พาทุกคนเดินไปทางนู้น
อ่าอ่า เออไปตรงนู้นบ้างไป
ไปตรงนู้นแล้วเดี๋ยวดูดิว่าปลา มันจะตามเราไปไหม
อ่าคอยดูครับ
คอยดูนะ ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้กันนะคะ
อ่าตรงก็คือตรงนู้นยังไม่มีนะมันจะมามันจะมาออกันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันเลย อยู่ตรงนี้นะ เออ เนี่ยที่จริงบ่อมันใหญ่นะแล้ว แล้วน่ะเห็นนะเห็นนะเห็นนะ มันว่ายตามมาเห็นนะเห็นนะเหมือนมันรู้นะครับเนี่ยเห็นนะ เนี่ยเห็นนะเห็นนะ เห็นนะเห็นนะมันมาแล้วเห็นนะเหมือนมันรู้
เนี่ยมาดูตรงเนี้ยเนี่ยยังไม่ค่อยมีปลาเลย
เนี่ยครับตรงเนี้ยเห็นนะเห็นนะเหมือนมันพอเหมือนมันได้กินแล้วมันเห็นคนแล้วมันมา
เนี่ยตรงเนี้ยยังไม่มีเลยนะ
เนี่ยตรงนี้ไม่มีเลยอ่ะตรงนี้ใสๆเลยนะ หมายถึงว่าเขียวๆเลยไม่มีปลาทั้งตัวเลยอ่ะ อ่ะตัวลองดูดิ น่ะเห็นนะเห็นนะ เนี่ยเหมือนมันแบบเหมือนมันรู้อะครับว่า คือถ้าคนมามันต้องได้กินอะ เห็นนะ อ่าเห็นนะเห็นนะ พอได้พอตีน้ำแค่นั้นแหละ น่ะเห็นนะ เนี่ยพอตีน้ำแค่นั้นรู้เรื่องเลย ก็คือแบบ เนี่ย เนี่ยก็คือ เมื่อกี้เห็นนะจากฝั่งนู้นบางแล้วเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มมาแล้วเห็นนะ คือมันรู้ครับไอ้ปลาที่เนี่ยมันรู้นะ จะเดินแบบถ้าคนเดินมาเนี่ยมันจะเดินตามเลยเพราะมันจะได้กินไง อืม เนี่ยพาดูใกล้ๆนะเห็นนะ เฮ้ยอย่ากินกันอย่ากินกัน หมดยัง
ยัง ไปแกล้งมัน
อ่า ไปครับ ยังไม่หมดนะก็คือล่อ เดี๋ยวมันก็ตามมา วันนี้แบบ แดดร้อนอยู่นะฮะเหมือนฝนจะตกนะตอนตอนเช้าที่พวกเราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม เห็นนะ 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 แม่งปลาพวกนี้แม่งตะกะที่หาย เห็นนะ เห็นนะ มันมาครับยังไงมันก็มันก็มา เออ หมดยัง
หมด
หมดแล้วครับ เซตนี้ ร้อนไหมเนี่ย
ร้อน
เอา เอาละสุดท้าย เหลืออีกขวดหนึ่งฮะ ผมจะเอากลับบ้าน ไม่ให้มันกินแล้ว ตัวมาตรงร่มดีกว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เก็บก่อน
ไหน
เก็บขวด
แล้วตรงนี้มันก็ไม่เห็นปลาว่ะ
เออ ไม่กันเขาก็ถ่ายแบบนี้
เห็นปลาอยู่ นะ
ดูฮะ เนี่ยมันมามันเหมือนมันรู้อ่ะมันมารออ่ะ นะ
เยอะมาก
เฮ้ยเฮ้ยกินอะไรตรงนี้ไม่ต้องไปกินอะไรตรงนู้น เห็นไหมจากตรงนู้นเห็นไหมนะ
เนี่ย เนี่ย แล้วมันก็ว่ายกันมาเนี่ย
คือ
ปลาชุมจริงๆอ่ะแบบ
คือไม่รู้ใครได้กินบ้างอ่ะเอาจริงๆอ่ะ
เอาให้มันอีก
แล้วถ้าสมมติว่าบอมหย่อนหย่อนเท้าลงไปจะเปียกปะวะ
เปียก
เอาลองดู
ไม่เอา อะไร
ไม่รู้นะ เราก็ต้องเล่นตัวหน่อยดิ
แล้วเราไม่มีรูปเลย
นี่เป็น
เนี่ยคนกำลังมาแล้วอ่ะ
อ๋อถ่ายถ่ายรูปแบบว่าให้มันติดใช่ไหมอ่ะ
อ่า
โอเคเนี่ยมันเหลือแค่เนี้ยเดี๋ยวผมพวกผมจะถ่ายรูปนิ่งกันครับก็ประมาณนี้นะมาเที่ยวมาเที่ยวได้เดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งกับน้ำหน่อยโอเค
อ่า ดูฮะ เปียกเปียกขาเปียก ก็คือแบบว่า ปลาเยอะมากฮะ
มีกี่ขวดก็กินไม่พอค่ะ
ก็คือเป็นกระสอบอ่ะต้องเป็นต้องเป็นปุ๋ยอ่ะเออต้องเป็นกระสอบปุ๋ยอ่ะเออ เนี่ยฮะคา คาเฟ่ชมปลานะ มาเที่ยวกันได้จันทบุรีเรามาครั้งที่ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วมั้งเออแต่เดี๋ยวลงให้ เพื่อนดูนะว่าเออมายังไง แล้วมันเขามีอะไรขายบ้างอะไรเงี้ยเพราะผมก็กินกันตลอดเออกาแฟ honey toast อะไรเงี้ยชอบกินไงเออ แต่คนละครึ่งผมไม่แน่ใจนะผมไม่ได้ใช้คนละครึ่งแล้วก็
น่าจะใช้ได้นะเขามีป้ายอยู่
ไออะไรนะเขาเรียก
เราเที่ยวกันนะ
เราเที่ยวด้วยกันอะไรสักอย่างนะครับเออลองดูลองลองลองถามเขาดูแต่ผมว่าเขาร่วมหมดแหละร้านโครงการพวกเนี้ย
แล้วนะน้องอยากกินอีก
อ๋ออยากกินอีกเหรอนี่เหลืออีกสองเนี่ยเห็นไหม
ตอนแรกซื้อ ซื้อมา สองขวดแถมหนึ่งขวดไม่พอนะคะ
ก็คือค้างหมายถึงว่าหมายถึงว่าค้างไอ้ค้างยอดไว้ก็เลย
ต้องไปเพิ่มเป็นโปรหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทได้แปดขวด
อืม ใช่ อ่ะลองดูอีกที
นี่นะ
ถ้าโทรศัพท์ตกนี่ร้องไห้เลย เห็นไหมเห็นไหม โอ้มันเยอะมากเลยนะ
เนี่ย สุดท้ายแล้วเอาก็สุดท้ายก็สุดท้ายอ่ะจะให้ดูไปใกล้ๆเลย
ไม่ใช่นะพลิกโทรศัพท์ไป
ก็ดูใกล้แล้วแล้วมันเป็นเรื่องไง
อืม ไม่ได้ค่ะ
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ ชมปลาคาเฟ่นะฮะเออ ปลาเยอะจริงตอนแรกพวกผมให้ตรงนู้นมันก็ไปเออมาตรงนี้มันก็มาคือถ้ามันได้ยินเสียงตีน้ำตรงไหนมันก็จะไปตรงนั้นนะฮะอืม คือสิบขวดก็หมดหมด ไม่พอหรอกเป็นต้องให้เป็นปุ๋ยอ่ะต้องให้เป็นกระสอบปุ๋ยเนี่ยครับเสร็จแล้วก็มาทิ้งลงเนี่ยครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้ เนาะ สวยงามนะบรรยากาศเย็นๆชิลๆไม่มีอะไรมาก เนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้ อืม คาเฟ่ชมปลา อยู่ถนนบูรพาชนที่นะฮะมาตรง เกาะปลิดอ่ะเออมันจะมี มันจะมีทางมา ให้เราดูนะว่าเออตรงไหนตรงไหน ตรงเนี้ยครับเราก็วิ่งมาเรื่อยๆเนี่ยลูกค้าเริ่มมาแล้วเออตอนแรกเหมือนฝนมันจะตกไง อืม เนี่ยตรงนี้ก็มาดูได้ ตรงเนี้ย เป็นที่แต่ว่ามันร้อนนะตอนเนี้ยแต่ตอนเย็นน่าจะสวยนะ ตอนเย็นน่าจะสวย เนี่ยสำหรับเด็กหรือว่าซื้อกาแฟมานั่งเนี่ยฮะอืม ปลาเยอะปลาเยอะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้เนาะ อืม เอาไปไหนอ่ะ เนี่ยครับก็คือแบบ ผู้ที่ไปต่อราคาอาหาร
ไม่ได้ต่อ
เออเหยื่อ เออ
อ่ะอันนี้
อะ น่าจะโอเคนะตรงเนี้ยตอนเย็นอะ แต่ตอนนี้มันร้อนฮะ แล้วก็เอา เนี่ยพวกกาแฟพวกอะไรมานั่งได้นะ แต่ตัวมาเหยียบไหม
ไม่เอา
ถ้ามันซุบลงไปครับเฮ้ย ข้างหลังเปียกหมดเลยอ่ะ
อุ๊ยอะไรวะ
อืม
โอเค
ไป ก็ประมาณนี้ครับ เรา มาเที่ยวร้านนี้ครั้งที่สามนะครั้งนี้เราถึงทำคลิปให้ให้ทุกคนดูเนาะว่า เออคาเฟ่ในที่จันทบุรีมันมีเยอะนะแต่ว่าถ้าแบบสบายๆมาง่ายๆ ก็ผมก็แนะนำตรงนี้แหละโอเค อืมคาเฟ่ชมปลานะเกาะกลิดอยู่ทางนี้แหละเราลองมาดูลองมาเที่ยวกันดู โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว อืม เดี๋ยวมี
ไม่ได้มีปลาให้ไม่มีอาหารปลาให้ลูกเหรอลูก
เห็นนะเห็นนะมันขนาดไม่ขนาดคนมายืนมันมันก็มันก็วิ่งมามัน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 เหมือนมันรู้อ่ะเออ
นู่นไปทางงู้นลูก
เที่ยงแล้วตรงนี้เดี๋ยวผมพวกผมก็จะเข้าพักอีกที่หนึ่งฮะเดี๋ยวถ่ายให้ดูกันเราจะไปเล่นน้ำกัน โอเคก็ไม่มีอะไรแล้ว ประมาณนี้ฮะลองว่างๆลองมาเที่ยวกันได้เออบรรยากาศเขาก็ดีแต่ร้อนนิดนึงนะ อืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ มาเราก็ทำกันเล่นๆเนี่ยเนาะ YouTube ลองมาดูได้เรามีไปเที่ยวหลายที่แล้วนะ ถ้าอยากดูอยากอะไรก็กดเข้าไปดูได้ในช่องบอมกับน้ำ Channel นะฮะเออโอเคขอบคุณมากครับผม <sighs> ไป ต่อ เดี๋ยวมีภาพสวยๆให้ดูในเครดิตนะครับ
เนี่ยนี่ถ้าเดินตกนี่ดังเลยนะ เนี่ยถ้าเดินตกไปในเนี้ยช่องช่องเกิดเลยนะ
ไม่อย่างเงี้ยหรอ
เออ ช่องเกิดเลยนะ เอาไง